นี่
หาดใหญ่นะครับ
ใช่นะคะเรือยอชชั้นสามนะคะวันนี้คุณแม่ได้เดินทางมานะคะ คุณแม่หญิงลีแห่งเมืองทิพย์พระมหาเทวีเจ้า คุณแม่โบกมือ bye bye เอฟ ซี เลยค่ะ
อ่า
สวยมากเลยนะคะ คุณแม่หมุนตัวอีกรอบได้ไหมคะ หมุนค่ะ
อ่า
หมุนค่ะ
อ่า เพื่อเป็นการยืนยันว่าเมืองทิพย์กลับมาแล้วนะครับ
กลับมาแล้วนะคะ เมืองทิพย์คุณแม่นั่งตรงไหนคะทางฝั่งโน้นใช่ไหมคะ โอเค นี่คือคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่จะร่วมตัดสินการประกวดนางสาวสมิลาและหนุ่มสมิลา
สวยงามมากนะครับในโอกาสนี้ครับ เชิญมอบรางวัลให้กับตำแหน่ง Popular Vote
แม่หญิงลีนะคะ พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ ตอนนี้เมืองทิพย์ไม่สิ้นแล้วนะคะเสียงกรี๊ดดังๆให้แม่หญิงลีค่ะ
ใช่แล้วครับ และขอบคุณหญิงลีนะครับจากเมืองทิพย์นะครับ และแสดงความยินดีกับหมายเลขเจ็ดนะครับ น้องเพชรนฤนาถชนะสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ top twelve ครับ มาต่อที่ผู้ผ่านเข้ารอบ top twelve เป็นลำดับที่